เอาละครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากทุกคนมาติดตามช่องนี้ผมหน่อยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมกดเป็นทั้งหมดไปเลยนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องผมเองนะครับก็เอาไว้ลงต่างๆเนาะอย่างเช่นสอนโหลดแอป อี เอส ไฟล์ แต่แล้วก็เป็นจัดอันดับต่างๆนะครับผมก็อยู่ช่องนี้นะแก้แบน Tank Star ก็มีนะครับแล้วก็ ติดตั้งแอปโหลดเกมต่างๆจะอยู่ช่องนี้หมดเลยนะครับยังไงใครที่ทำอะไรไม่เป็นก็มาดูช่องนี้กันได้นะครับผมยังสอนแตกไฟล์ก็มีนะครับสำหรับช่องนี้อย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมฝากติดตามมาแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เอาละครับผมก็อันนี้ก็เป็นเพจของผมนะครับใครที่อยากเข้ามาก็เข้ามากดไลค์กันด้วยนะครับผมข้างในเพจก็จะมีเป็นในด้านของเกมต่างๆที่ผมจะลงให้นะส่วนใหญ่จะเป็น Clash Royale Clash of Clans แล้วก็เป็นเกมที่ลิขสิทธิ์มันค่อนข้างแรงนะครับผมก็จะลงให้ในนี้เลยแล้วก็เป็นลิงก์แบบกดเข้าไปดูได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องกดข้ามหรือว่ากดลิงก์อะไรต่างๆเนาะสามารถกดเล่นได้เลยนะครับกดโหลดแล้วก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนี่ก็เป็นแฟนเพจนะครับลิงก์ก็อยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับฝากทุกคนกดไลค์กันด้วยนะครับผมโอเคกดไลค์กันด้วยเนาะ
お前はもう死んでいる。
เอาละผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในเกม Tank Star นะครับผมก็ จะมาแจกโปรเกมทุกท่านนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมก็สำหรับโปรเนี่ยจะเป็นโปรอะไรนะครับรอติดตั้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูโปรกันในเกมเลยละกันนะครับส่วนตอนนี้เรามาว่าเรื่องการติดตั้งก่อนนะครับผมวิธีการติดตั้งนะครับผมหรือว่าวิธีการโหลดโปรนะครับผมง่ายๆเลยนะครับลิงก์อย่างนี้จะอยู่ทางใต้ล่างคลิปนะครับผมให้ทุกคนไปทำการกดสามเหลี่ยมทางด้านล่างแล้วดูกันเอาเองนะครับผมโอเคจากนั้นครับผมเราเลื่อนลงมาเราเจอเขาว่าลิงก์โปรอยู่ตรงนี้นะครับส่วนผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้เดี๋ยวผมขอเลื่อนอันนี้ก่อนนะครับเนี่ยลิงก์ที่อยู่ตรงนี้อีกลิงก์หนึ่งนะครับผมจะลิงก์นะ ผมขอพิมพ์ลิงก์ก่อนโอเค ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมขอพิมพ์ลิงก์ก่อนนะ อันนี้จะเป็นลิงก์รีวิวโปรเกมนะครับผมใครอยากดูรีวิวโปรนะครับไปดูได้ช่อง บี เอ็น ดับเบิลยู ที วี เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นลิงก์ช่องของ Snow นะครับผมใคร ผมก็ฝากทุกคนติดตามมาด้วยแล้วกันนะไปเป็นช่องผมเองนะครับเผื่อว่าสองช่องนี้มันมีปัญหาไงก็จะได้ไปอยู่ช่องนู้นเลยนะครับผมส่วนข้างล่างเป็นแฟนเพจนะครับผมฝากไปติดตามกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการโหลดโปรกันเลยแล้วกันวิธีการโหลดโปรให้เราคำว่าเข้าคำว่า เอ พี เค ครับผม จากนั้นกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ครับ กดคลิก here to continue สีน้ำเงินนะครับนี่กดเข้าไป กดกลับครับผม โอเคจากนั้นเราก็รอนะครับผม เป็นเวลาไม่ไม่ไม่นานมากนะครับผมสิบวิ โอเครอเวลาสิบวินะครับผม จากนั้นเราก็กด get link สีเขียวครับ กดกลับครับผมหนึ่งครั้ง หรือถ้าไม่กดกลับก็กดแท็บก็ได้นะครับผมแล้วเราก็กดมานี่ มันก็จะเป็นหน้าเว็บพึ่งนี้นะครับ พอมันมาหน้าเว็บพึ่งนี้เราก็รอทางด้านบนมันจะขึ้นคำว่ากดข้ามให้นะครับผมกดข้ามก็กดไปเลยครับ สังเกตเลขทางด้านบนนะครับผมจะมีเลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนก่อน เลขหนึ่งเลขสองสักพักหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นสามเปลี่ยนเป็นสี่เปลี่ยนเป็นห้านะครับผมพอหน้าเว็บที่ห้าเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้เราเองนะครับผมไปเนาะ อ่าแล้วอะไรขึ้นมาแล้วกดบล็อกนะครับ อย่าไปกดอนุญาตหรือว่าอย่าไปกดรับนะครับ มันเป็นไวรัสทั้งนั้นเลยนะครับผมอย่าไปกดเนาะโอเคคงเข้าใจกันนะครับ โอเคครับผมจากนั้นเราถึงหน้าเว็บที่สี่แล้วเราก็รอเป็นหน้าเว็บที่ห้าแล้วมันก็จะเลื่อนให้เราเองนะ เดี๋ยวเรารอเลย อ่ะเราเลื่อนมาแล้วนะครับ มันก็เรากดตรงนี้เลยครับผมคำว่าคลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ โอเค เรากดดาวน์โหลดเลยครับ อ่ะซึ่งเอาง่ายๆนะครับผมว่าเราก็รอมันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันจะดาวน์โหลดเร็วไหม เดี๋ยวผมขอเลื่อนดูข้างบนก่อนนะ เอผมเลื่อนดู ก็นี่นะครับ เราก็รอมันดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมง่ายๆเนาะจะได้ไม่ต้องให้มันยืดเยื้อนะครับ ตามนี้ เอาละครับผมก็ติดตั้งเป็นนี่เราก็โหลดเสร็จแล้วนะ แล้วก็ติดตั้งเลย นะ โอเค ติดตั้งไปเลยครับ เราก็รอมันติดตั้งแค่นั้นเองนะครับผม โอเคเรารอมันติดตั้งนะครับ ก็ติดตั้งนานไหมก็ไม่นานนะครับ มันอยู่ที่เครื่องของเรานะครับผม ว่าเครื่องของเราเนี่ยจะสามารถแยกแพ็กเกจได้เร็วขนาดไหนนะครับผมนั่นก็อยู่ที่เครื่องของเรา ก็เดี๋ยวเรารอมาติดตั้งไปนะครับผมง่ายๆ ก็นี่นะครับเป็นวิธีโหลดโปรผมก็ว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ว่าแค่ต้องแบบเราทำให้เป็นนะ มันก็จะง่ายแล้วนะครับ ก็โอเคครับผมติดตั้งโปรเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะกดเปิดได้เลยนะครับ ซึ่งใครอยากดูรีวิวโปรเนี่ยนะครับไปสามารถดูได้ที่ช่อง พี เอ็น ดับเบิลยู ที วี นะครับ ส่วนช่องนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรต่อไปจากนี้แล้วนะครับผมใครอยากขอโปรเนี่ยสามารถขอได้เลยนะครับผมจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะ หรือว่าใครที่แบบ อยากเล่นโปรอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมส่วนต่อไปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ